たった一つだけ叶えられるなら、輝く誰より強い。
สวัสดีครับ ผมลุงศักดิ์นะครับ แล้วนี่ช่องของ Anime Data นะ ช่องที่จะแนะนำให้ทุกคนไปรู้จักอนิเมะใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะเข้าฉายในซีซั่นถัดไปนะ แล้วนี่ก็เราอยู่ในช่วงของ Anime Review Winter สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นการขึ้นซีซั่นใหม่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่เราหยิบออกมานะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้มีคน request มากว่าเออผมแนะนำเรื่องแนวนั้นแนวนี้นะครับอนิเมะเศร้าๆอนิเมะแนวหน้าอ่าดราม่าเนี่ยให้หน่อยนะครับ แต่ต้องขอบอกเลยนะช่องเรานะครับยืนพื้นกับการเป็นการรีวิวอนิเมะที่ใหม่ๆนะครับ เป็นเหมือนการเกริ่นข้อมูลเนี่ยให้ทุกคนมารับฟังกันก่อนที่จะไปดูเรื่องนั้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่หยิบรีวิวอะไรอนิเมะที่เก่าๆหรือว่าฉายไปจบแล้วอันนี้เนี่ยก็มีมีทำบ้างเหมือนกันนะครับ แต่อยากให้รู้ตรงนี้ไว้ยังไงเนี่ยเราก็ต้องยึดหลักของการรีวิวอนิเมะใหม่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นคอนเทนต์หลักของช่องเรานั่นเองนะครับ แล้วผมคิดว่าทำตรงนี้เนี่ยมันได้ประโยชน์มากกว่านะครับ เพราะว่าถ้ารีวิวอนิเมะเก่าๆเนี่ยหลายคนอาจจะดูแล้วนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ดูนะครับ แต่ว่าหยิบอนิเมะใหม่ๆนะครับ เอามาพูดคุยกันเนี่ยมันได้ทุกคนนะครับ ทุกคนจะได้มารู้ว่าเออเรื่องนี้มันเนื้อหายังไงนะ มันมีจุดเด่นมันมีจุดด้อยยังไง แล้วเราเหมาะที่จะดูเรื่องนั้นหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาทุกคนนะครับ ที่จะไปลองทดลองดูตอนแรกเนี่ยเพราะว่าอนิเมะในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันออกมาหลายเรื่องนะครับ สามสิบสี่สิบ เรื่อง ดังนั้นเนี่ยการที่ผมมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็เรื่องแรกที่เราหยิบมาคุยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่านะครับ Little Witch Academia นั่นเองนะครับ Little Witch Academia เนี่ยมันเป็นอนิเมะมาจากไหนนะครับทำไมผมถึงหยิบมาต้องบอกไว้ก่อนนะ มันเป็นอนิเมะจากค่ายนะครับที่ค่อนข้างจะอินดี้แล้วผลงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็คือค่ายของ Trigger นะครับ Trigger เนี่ยหลายคนอาจจะผ่านหูผ่านตากันมาแล้ว ผลงานเรื่องเยี่ยมของเขาเนี่ยก็คือมีเรื่องของ Kill la Kill นะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆก็คือเรื่องของ Kiznaiver นั่นเองนะครับ ซึ่งถือได้เป็นอนิเมะเรื่องเยี่ยมภายในซีซั่นนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ โดยทางสตูดิโอ Trigger เนี่ยเป็นสตูดิโอที่แยกตัวมาจาก Gainax นะครับ Gainax นี่เป็นสตูดิโอไหนนะครับ ถ้านึกผลงานได้ออกก็คือนะครับ Topic กุเรนลากันนั่นเองนะครับ ที่สร้างชื่อให้ทางการ Gainax นั่นเองนะครับ แต่พอมีพนักงานนะครับ ย้ายออกมาเนี่ยทาง Trigger เนี่ยออกมาตั้งเป็นสตูดิโอของตัวเองแล้วเนี่ยทาง Gainax ถึงขั้นซบเซาไปเลยนะครับอนิเมะที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ หลังๆมานี่หนึ่งปีผ่านมาเนี่ยเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีอนิเมะใหม่ๆออกมาเลยก็ว่าได้นะครับ ผิดกับทาง Trigger นะครับที่พยายามจะผลิตแอนิเมชันนะครับใหม่ๆออกมานะครับ ก็มีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับ ส่วน ไอ้ Witch อ่า Little Witch Academia เนี่ยมันเป็นไม่ใช่ผลงานใหม่นะถึงมันจะฉายในซีซั่นของ Winter สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่มันเคยออกมาเป็นอนิเมะตอนสั้นๆ ยี่สิบสี่ นาทีแล้วนะครับแล้วก็มีออกมาเป็น movie แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเรียกได้ว่าเป็นผลงานเก่าแก่ประจำของ Trigger ช่วง Trigger ออกมาใหม่ๆเลยด้วยซ้ำนะครับเรียกได้ว่าใหม่กว่าทางของอ่าคิวลาคิวเลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าผลงานนี้เหมือนเป็นตัวตนของทางสตูดิโอ Trigger เลยนะแล้วเรื่องนี้นะครับมันมีความน่าสนใจตรงที่ตัว scope ของมันนะครับหรือว่าเนื้อหาของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะทั่วถึงนะครับทุกเพศทุกวัยสามารถดูเรื่องนี้ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งหรือมันอาจจะไม่ได้ hardcore เป็นอนิเมะ hardcore แนวที่มันดูแล้วว้าวดูแล้วใหม่นะครับแต่ว่าในนี้เนี่ยมันมีอะไรดีๆอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเรื่องของ Little Witch Academia เนี่ยกันให้ลึกซึ้งกันในส่วนของทางรีวิวกันเลยครับ มาพูดถึงก้าวแรกของเรื่อง Little Witch Academia กันเลยนะครับเรื่องนี้นะครับหลังจากที่ทาง Trigger เนี่ยเพิ่งออกมาจากการแยกหมาดๆเลยนะครับก็ได้เข้าร่วมโครงการโครงการหนึ่งของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับชื่อว่าอนิเมะมิไลนะครับ สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับแล้วเขาก็ให้ทุนเนี่ยทางสี่สตูดิโอนะครับไปทำผลงานมาความยาว ยี่สิบหก นาทีนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่อง Little Witch Academia เนี่ยถือว่าเป็นผลงานแรกๆเลยนะครับของทางสตูดิโอ Trigger นั่นเองนะครับโดยเรื่องเนี่ยจะพูดถึงความฝันนะครับของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ชื่อว่าอังโกะ ทากาลินะครับซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเขาไปเห็นการแสดงเวทมนต์โชว์นะครับจากนาจอมเวทที่มีชื่อว่า Shining นะครับชาเลตนะครับทีนี้เนี่ยตัวของอังโกะเนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบมากแล้วก็ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะครับได้เมื่อโตขึ้นมาเนี่ยก็เข้าไปที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนสอนเวทมนต์ผู้เยาว์นะครับนั่นเองนะครับทำให้ได้ไปพบเพื่อนสนิทนะครับทั้งสองคนก็คือลอตเต้กับซูซี่นะครับภายในเรื่องเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับชั้นเรียนเวทมนต์นะครับการสอนไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับหรือว่าการปรุงยาหรือว่าการขี่ไม้กวาดอะไรมีหมดเลยนะครับโดยจะมีนะครับมีมีหมดใน เรื่องที่อนิเมะเวทมนต์นะครับควรจะมีนะครับมีมี dungeon อ่ามีสัตว์ประหลาดมี monster นะครับมีอุปกรณ์พิเศษนะครับอุปกรณ์คาถาในตำนานอะไรพวกนี้นะครับมีหมดในเรื่องเลยเรียกได้ว่าทางจินตนาการของผู้สร้างเนี่ยเขานึกอะไรออกเนี่ยก็จับใส่ไว้ในนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ย มันก็จะออกแนวแนวแฮร์รี่พอตเตอร์แหละครับแต่มันมีใส่ความเป็นญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะครับถ้าคุณเข้าไปดูเนี่ยจะรู้เลยนะครับมันมีติดติดกลิ่นอายของอ่ากุเรลากันเข้ามานิดหนึ่งนะครับในฉากแอคชั่นเนี่ยมันยังมีอยู่อยู่เหมือนกันนะครับโดยเรื่องเนี่ยการเอาอะไรพวกนี้เนี่ยจับใส่ลงไปในอนิเมะยี่สิบหกนาทีนะครับมันเหมือนจะทำให้เราได้เห็นถึงความหลากหลายนะแน่นอนนะครับมันยังมีจุดอ่อนทางด้านของเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเมื่อคุณต้องการที่จะแสดงอะไร ทั้งหมดนี้แล้วนะครับในช่วงเวลาที่จำกัด ยี่สิบหก นาทีเนี่ยคุณไม่สามารถนะครับที่จะใส่การเรียงระดับเนื้อเรื่องหรือว่าการปูเรื่องราวเนี่ยให้มันได้ครบถ้วนนะครับเพราะว่ามันมีข้อจำกัดทางด้านเวลานั่นเองนะครับแต่นั่นก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของทาง อ่า Little Witch Academia นะครับที่ได้เข้าสู่สายตาผู้ชมอย่างเราๆนะครับ กลับมาให้ได้เห็นกันอีกครั้งสำหรับ Little Witch Academia ในภาคที่สองนะครับภาคนี้ไม่ได้กลับมาแบบเป็นอ่าเนื้อเรื่องสั้นๆแล้วนะครับเรียกได้ว่ามาเป็น movie เลยแต่ก็เป็น movie ที่ไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับจำนวนนาทีเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ ห้าสิบห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าเป็น movie สั้นๆแค่นั้นเองนะครับโดยการกลับมาครั้งนี้เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างจะแปลกตาไปสักหน่อยนะครับซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ก็เหมือนทาง Trigger เนี่ยยังรู้สึกไม่สะใจสำหรับเรื่องนี้ยังไงก็ไม่รู้นะครับก็ไปตั้งเหมือนเป็นโปรเจกต์นะครับที่ Kickstarter นะครับก็เหมือนเป็นอนิเมะที่ใช้การระดมทุนนั่นเองนะครับโดยถ้ายอดมันถึงเนี่ยทาง Trigger เนี่ยถึงจะผลิตออกมานะครับโดยยอดที่เขาตั้งไว้เนี่ยเขาต้องการนะครับแสนห้าแสนห้าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ คนที่บริจาคเข้ามาเนี่ยได้ทุนมาถึงนะครับหกแสนกว่านะครับเรียกได้ว่าทะลุเป้าไปไกลมากมันแสดงให้เห็นนะครับว่า ธีมของเรื่องเนี่ยแล้วก็ดีไซน์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไอเดียต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าตานะครับคนที่เป็นชาวต่างชาติสักหน่อยนะครับเพราะว่าการดำรงระดมทุนอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพวกผู้ชมนะครับชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาบริจาคกันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้เกิดมาเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับเป็นหนังนะครับของ Little Witch อ่า Academia นะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันค่อนมันต่อเนื่องมาจากตัวของภาคแรกเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าคุณนะครับมาดูตรงนี้เนี่ยคุณจะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันไม่ได้เท้าความมันไม่ได้มีการเกริ่นอะไรเลยนะครับเนื้อเรื่องมันดำเนินต่อไปเลยโดยมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานเทศกาลประจำปีของเหล่าแม่มดแล้วกันนะครับเป็นเหมือนงานรำลึกนะครับเกี่ยวกับพิธีกรรมนะครับในการล่าแม่มดสมัยก่อนนะครับโดยตัวเอกของเรานะครับทั้งสามคนทั้งตัวของอักโกะนะครับลอตเต้แล้วก็ซูเตียเนี่ยต้องเข้าไปนะครับมีส่วนร่วมในงานเทศกาลนี้ด้วยนะครับโดยในภาคของ movie เนี่ยมีการเพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้ามานะครับอีกสามตัวนะครับทั้งสามคนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนนะครับเด็กที่ค่อนข้างจะมีปัญหาจากชั้นอื่นๆนี่เรียกได้ว่าเพิ่มเข้ามานะเราจะไม่ได้รู้จักแต่ห้องเรียนของตัวเอกเนี่ยแค่ห้องเรียนเดียวแล้วนะครับก็จะมีตัวละครนะครับจากห้องเรียนต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วยทำให้เรารู้ว่าเออเรื่องราวในโรงเรียนของเวทมนต์เนี่ยเนี่ยมันยังมีห้องชั้นเรียนอื่นๆอีกนะแล้วเขาเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยมันสามารถไปได้อีกนะครับก็เรื่องราวก็ว่ากันไปแล้วก็จบจบเทศกาลนั้นไปนะครับแล้วก็จบเรื่องราวของภาคมูฟวี่ไปนะครับจนในที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของอนิเมะที่จะเข้ามาใหม่นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เองครับ แล้วล่าสุดกับการกลับมาอีกครั้งในอนิเมะทีวีนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ที่กำลังจะเข้ามาฉายเนี่ยมันไม่ใช่ภาคต่อแต่อย่างใดนะครับมันเหมือนเป็นการ reboot ใหม่นะครับโดยทำเนื้อเรื่องเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นนะครับการใส่เนื้อเรื่องให้มันดียิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าใครเคยดูมาแล้วเนี่ยหรือว่ายังไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามันค่อนมีค่อนข้างช่องโหว่ในเรื่องของทางด้านการเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับอยู่ดีๆเนี่ยอังโกะตอนเด็กๆเนี่ยมาถึงนะครับภาคก็จะตัดมาตอนที่เป็นเป็นจอมเวทไปแล้วนะครับหรือว่าเป็นนักเรียนไปแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้จักที่มาที่ไปเลยว่าเออเขาเข้ามายังไงเขาเรียนเวทมนต์ได้ยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของทางวูมบี้นะครับในตัวละครที่เพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งสามคนเนี่ยอยู่ดีๆนะครับเขาก็สร้างเหตุการณ์แล้วก็จับยัดลงมาเลยเรียกได้ว่าไม่มีที่มาที่ไปเลยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนเอามากๆเลยนะครับมันเป็นการดีที่เขาจะมาทำเป็นซีรีส์ทีวีนะดังนั้นเนี่ยได้เงื่อนไขของเวลาแล้วก็ความยาวเนี่ยทำให้เขาสามารถกลับไปปูเรื่องใหม่ได้นะครับทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความต่อเนื่องกันยิ่งขึ้นนะครับการให้เหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถนะครับลงรายละเอียดได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับเราจะใส่รายละเอียดตั้งแต่ตัวของอังโกะเนี่ยเออเริ่มเข้ามาสมัครนะครับจนมาถึงงานประถมนิเทศนะครับในการเข้าไปในชั้นเรียนในการเริ่มเรียนเวทมนต์เนี่ยเออว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับทำไมเนี่ยคนที่ไม่เคยเป็นเวทมนต์มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเชื้อสายเวทมนต์มาก่อนเลยเนี่ยคนละวิธีนะครับที่เขาจะร่ำเรียนเวทมนต์เนี่ยเออมันเป็นมายังไงนะดังนั้นการใส่รายละเอียดรวมไปถึงการให้ความสัมพันธ์ของตัวละครตัวนี้เนี่ย มันถูกทำให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยการทำแบบนี้เนี่ยทำให้นะครับคนที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปขุดหรือหาภาคเก่าๆมาดูเลยนะครับคุณสามารถเริ่มดูไปจากอนิเมะทีวีที่กำลังจะเข้าฉายในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ได้เลยนะครับ คุณดูแล้วไม่งงแน่นอนนะครับเพราะเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มต้นกันใหม่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับการสรุปนะครับว่าเออตกลงแล้วเรื่องนี้นะครับองค์รวมของมันน่าดูไม่ด้น่าดูยังไงนะครับแล้วก็เหมาะกับผู้ชมที่เป็นคนดูเนี่ยใครบ้างครับ สรุปนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเรามาพูดถึงด้านข้อดีก่อนผมว่าจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับก็คือการที่เรานะครับท่องไปในโลกนะครับในความคิดสร้างสรรค์ของผู้สร้างนะครับว่าเขาจะจับอะไรใส่ลงมาได้นะครับซึ่งผมเคยเกริ่นไว้แล้วว่าเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เวอร์ชันนะครับที่ญี่ปุ่นทำนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เขานะครับทิ้งเส้นเรื่องไว้แค่บางๆแค่นั้นนะครับเส้นเรื่องก็จะประมาณว่าตัวอังโกะเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนตัวของชาเลตนะครับชายนี่ชาเลตนั่นเองนะครับซึ่งมันมีแค่นี้แค่นั้นนะครับดังนั้นเนี่ยไออะไรต่างๆที่ภายในเรื่องนะครับตัวของคนทำผู้กำกับหรือว่าสตูดิโอเนี่ยอยากจะยัดอะไรจินตนาการอะไรของเขาเนี่ยสามารถทำได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายหลักๆหรือว่าเป็นภารกิจหลักๆอยู่แล้วนะครับเราเหมือนท่องไปเลยนะครับเหมือนเราดูดูแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเราท่องไปนะครับเออว่าเออในโรงเรียนเวทมนต์เนี่ยมันมีอะไรเขามีการเรียนการสอนกันยังไงนะครับการเก็บคะแนนหรือว่า คลาสต่างๆเนี่ยมันมีกิจกรรมการแข่งขันเนี่ยภายในโรงเรียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับการเข้าไปค้นหาสมบัติใน dungeon การแข่งขันขี่ไม้กวาดอะไรพวกนี้การปรุงยาการสอบไล่การให้คะแนนอะไรต่างๆนะครับมันเหมือนบรรยากาศนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับแต่มันยังมีความแตกต่างซึ่งเป็นทางญี่ปุ่นเนี่ยใส่ไปอยู่นะครับมันยังมีฉากแอคชั่นหรือฉากอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยที่เป็นการต่อสู้กันนะครับคือบรรยากาศคล้ายๆบางทีเนี่ย monster ต่างๆเนี่ยมันยังแอบผมยังแอบรู้สึกคล้ายเหมือน ตัวประหลาดอยู่ในเรื่องของ Tropic กุเรลากันเลยนะครับมีการต่อสู้เนี่ยมันยังมีฉากมันๆหรือการยิงแสงหรือการใช้อาวุธที่ดูอลังการอยู่ในเรื่องนะครับมันเป็นการผสมผสานกันนะครับในเรื่องของเวทมนต์เนี่ยซึ่งเป็นสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยกับการโจมตีอลังการที่มันต้องใช้นะครับพลังงานเยอะๆเนี่ยฉากอลังการกว้างๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ยัดอยู่ในนี้นะครับแต่ตรงในส่วนของฉากบู๊อะไรเนี่ยมันยังคงไม่มากเกินไปนะครับตัวของเนื้อเรื่องมันยังคงคงความเป็นสาวน้อยเวทมนต์อยู่นะครับตรงนี้ผมคิดว่านะครับ ผู้หญิงหรือว่าเด็กๆเนี่ยเหมาะที่จะดูเรื่องนี้ดีๆเลยนะครับแล้วก็ผู้ชายอย่างเราๆนะครับก็สามารถดูได้ชนิดว่าไม่น่าเบื่อนะครับแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่เน้นถึงความเข้มข้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีข้อเสียอยู่ตรงนะครับ มันไม่มีตัวร้ายหลักๆเลยนะครับถ้าดูเรื่องนี้ต้องบอกได้เลยว่าผมยังไม่เจอตัวร้ายเลยนะอย่างมากก็เป็นถึงเป็นแค่คู่แข่งนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับกลุ่มตัวเอกนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของมิตรภาพความเป็นเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันประเด็นหลักซะมากกว่าเราจะได้ไม่ได้เห็นตัวร้ายหรือว่าภารกิจยิ่งใหญ่ว่าจะไปปราบจอมมารหรืออะไรพวกนี้นะครับอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขาจะมีอะไรลอร์ดวอลเดอมอร์ใช่ไหมที่เป็นเหมือนจุดหมายปลายทางหลักๆนะครับแต่ในเรื่องนี้ไม่มีเราก็ไม่รู้นะครับว่าเออว่าทางซีรีส์ทีวีเนี่ยมันจะมีการปูหรือว่าเพิ่มตัวละครในส่วนนี้เข้าไปหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าตรงจุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดเสียจุดเดียวนะเพราะว่าในส่วนของเนื้อเรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ยด้วยการมาทำเป็นซีรีส์ทีวีแล้วเนี่ยมันน่าจะถูกแก้ให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวที่จะประติดประต่อมากขึ้นนะครับส่วนงานภาพนะครับไว้ใจได้อยู่แล้วของทาง Trigger นะครับเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยตัวของ detail ของฉากต่างๆเนี่ย detail ออกมาได้อย่างดีนะครับใส่รายละเอียดแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วถือว่าเป็นอนิเมะสาวน้อยเวทมนต์นะครับที่ค่อนข้างเนี่ยจะแตกต่างสักหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้นะครับเราดูสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอลังการหรือไม่ก็แนว dark dark ไปซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็ถือว่าเราลดดีกรีตรงนั้นลงมาครับมาดูสาวน้อยเวทมนต์อะไรที่มันเป็นอะไรดั้งเดิมเดิมๆกันบ้างนะครับนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของ Little Witch Academia ที่ผมอยากจะบอกไปนะส่วนเรื่องราวเนี่ยในอนิเมะในซีซั่น Winter สองพันสิบเจ็ด นะครับในเรื่องอื่นๆเนี่ยผมจะหยิบยกเรื่องอะไรมาพูดคุยกันเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับยังไงนะครับฝากช่องของเราด้วยนะครับถ้าดูแล้วชอบใจฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับยังไงเนี่ยวันนี้ผมลุงศักดิ์ก็ต้องขอลาจากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ